เมื่อพูดถึงความแม่น ต้องโหนฟองสนาน วันนี้อาจารย์จะมาเผยหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาระเมืองเริ่มออกจากเคราะห์ใหญ่ สู่แนวโน้มสู้แล้วได้ลาภ วันนี้เราไปฟังคำทำนายของโหนฟองสนานจ่ามอนจันทร์กันค่ะ เมืองเริ่มออกจากทุกข์ใหญ่หลายด้าน ที่เป็นมาตั้งแต่ประมาณมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว โดยการมาถึงของโควิด สิบเก้า ตามด้วยการรบกันของรัสเซียยูเครน เตือดล้องพลังงานฟืนไฟ แก๊สแกรง ทุกกายใจไปทั่ว ตามฉลกให้เกรงไฟ ศัตรูใหญ่จะทำรณรงค์ ปรากฏการณ์ใหม่และใหญ่มากที่จะรอเกิด ตามอาการของพระเสาร์ที่ครั้นพอให้คุณงามความดี ก็จะให้หนักแน่นมั่นคงยิ่งใหญ่ คือเมืองนั้นสู้แล้วได้โชคลาภกลับมา ตามฉลกลาภคืนคง รณรงค์เรามีชัย คราวนี้ระยะเวลาสองปีครึ่ง มารอดูกันว่าเมืองสู้แล้วจะได้อะไรกลับมาบ้าง แต่คาดหมายได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ ระดับเป็นข่าวดังไปทั่วโลก เศรษฐกิจของเมืองที่พยายามโงหัวมา ตั้งแต่เมษายนในปี หกห้า ที่เริ่มเปิดประเทศ แต่พอโงหัวขึ้นมาบ้าง ผลสรุปออกมาแล้ว ความเจริญทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ในปี หกห้า ก็ยังต่ำกว่าที่คาด ครั้นตั้งแต่ประมาณมีนาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป เมืองเริ่มออกจากบ่วงทุกข์ ตัวหน่วงทางเศรษฐกิจ จากอิทธิพลแรงเอื้อมทุกข์จากพระเสาจร หมายถึงเศรษฐกิจกลายเป็นค่อยๆพุ่ง โดยโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่เพียรสร้างมา และจะสร้างต่อๆไปอีกทั้ง การเมืองเสียอะไรไปทางเศรษฐกิจ ก็จะเป็นระยะที่จะสู้ได้ กลับมา เช่นแชมป์เรื่องข้าวหรือภาคเกษตร แม้เกณฑ์นี้จะออกแนวดีต่อเศรษฐกิจเมือง ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่อย่าเพลิดเพลินเด็ดขาด เพราะอย่าลืมว่าโอกาสเรื่องร้ายจะแทรกเข้ามาได้ตลอดเวลา เพราะเมืองต้องตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจโลกไปพร้อมๆกับพยายามปฏิวัติใหญ่ทางเศรษฐกิจไปด้วย ส่วนรัฐบาลออกมาจากภาระหนักที่แบกมาตั้งแต่การมาของโควิด สิบเก้า เข้าสู่โหมดใหม่ ใครมาเป็นรัฐบาลจะสบายกว่าช่วงที่ผ่านมา โดยชี้เป้าไปที่หลังวันเกิดเมือง คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ขอให้จับตาโครงสร้างรัฐบาลกลุ่มเก่า ที่มีแนวโน้มสู้แล้วได้กลับมา ตามฉลก ลาภคืนคงรณรงค์เรามีชัย ส่วนกลุ่มฝ่ายค้านรวมทั้งฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล ไม่ว่าพรรคใดมาเป็น ก็จะสร้างจากอาการป่วยไข้ที่เข้าข่ายทำอะไรก็ไม่ขึ้น ตลอดสองปีครึ่ง พลิกเป็นสางไข้มีกำลังวังชา ค่อยๆทำหน้าที่ได้ดีขึ้น ประชาชนคนเดินดินโดยรวม เริ่มหลุดจากบ่วงทุกข์ที่เข้าเคราะห์ เจ็บไข้ได้ป่วย ตาย เศร้า ทำงานไม่ได้ ชีวิตมีปัญหาอุปสรรค เสียโอกาสทำมาหากินมีหนี้สิน วิตกจริตมากมาย ตั้งแต่การมาของโควิด สิบเก้า เริ่มกลับเป็นโร่งขึ้น อีกทั้งสองปีครึ่งต่อจากนี้ไป เป็นโอกาสทองของทั้งภาครัฐ และประชาชนเอง ที่จะจัดการปัญหาหรือลดหนี้ภาครัฐ และภาคประชาชนให้น้อยลง ยิ่งทำได้ก่อน ยี่สิบเอ็ด เมษายน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะยิ่งดี นั่นคือทำก่อนเมืองจะเริ่มเข้าเคราะห์ใหญ่ทางเศรษฐกิจอีกรอบ มาถึงดาราตลกนักร้องคนเด่นดัง วงการบันเทิง คนหล่อคนสวย ระดับนางพญาที่เข้าเคราะห์มาตั้งแต่การมาถึงโควิด สิบเก้า ชีวิตป่วย ชนิดตาย เป็นใบไม้ร่วง ในระดับเปลี่ยนยุครุ่น เริ่มตั้งแต่ปรากฏการณ์นคร จะค่อยๆเริ่มออกจากทุกข์ใหญ่ ต่อไปถ้าจะป่วยมีเคราะห์ก็แบบปกติ ส่วนผู้นำองค์กรต่างๆทุกระดับ คนมียศศักดิ์เข้าข่ายได้ทุกขลาภหรือลาภทุกข์ ระวังคดีความโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การหมิ่นประมาท สำคัญคือมีเกณฑ์ที่คนกลุ่มนี้จะเคราะห์ใหญ่มากทางกฎหมาย ระเบียบรออยู่ที่จะได้แจ้งต่อไป แต่อย่างไรก็ตามค่ะดวงชะตาเมือง ก็ยังมีดาวที่เหลืออีกหลายดวง ที่จะทำมุมทั้งดีและร้าย อันจะทำให้เรื่องร้ายและดีเกิดในเมืองได้ตลอดเวลา แต่ช่วงพระเสาร์จร หัวหน้าดาวร้าย ตัวโทษทุกข์ หลบมุมร้าย แล้วพลิกกลับ เป็นให้คุณงามความดี เป็นปรากฏการณ์ สามสิบ ปี มีหนึ่งครั้งยาวนาน ประมาณ สองปีครึ่งนี้ เมื่อต้องสู้ในสิ่งที่อยากได้ หรือเสียไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนด้านร้ายก็แก้กันเป็นประเด็นประเด็นไปค่ะ